ทหารต่างชาติได้บุกเข้ามาเข่นฆ่าชาวบ้านอย่างเลือดเย็น โดยไม่สนว่าเป็นเด็ก คนแก่ หรือผู้หญิง ความเลวร้ายและการนองเลือดที่เกิดขึ้น มันเกินกว่าที่ชาวบ้านจะรับมือได้ไหว สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ มีเพียงแค่การอ้อนวอนต่อพระเจ้า ทันใดนั้นเอง ชายปริศนาที่นอนแน่นิ่งมานานหลายเดือน ก็ได้ตื่นขึ้นมาไล่ฆ่าทหารต่างชาติ เขาเพียงคนเดียวสามารถจัดการศัตรูได้จนหมด ซึ่งหลังจากที่ทุกอย่างสงบลง ชาวบ้านทุกคนก็กราบไหว้สรรเสริญเขาเป็นดั่งพระเจ้า แต่ตัวเขากลับพูดออกมาว่า ฉันเป็นใคร เด็กผู้ชายที่ถูกช่วยชีวิตเอาไว้ ได้ลุกขึ้นให้สัญญากับชายปริศนา ด้วยสีหน้าท่าทางที่มุ่งมั่นว่า เมื่อผมเติบโตขึ้น ผมจะหาตัวตนของคุณให้ได้ ณ เมืองมุมไบประเทศอินเดีย รถไฟฟ้าใต้ดินขบวนหนึ่งถูกจี้ ด้วยฝีมือของชายแก่ปริศนา และหญิงสาวอีกจำนวน 6 คน โดยหลังจากที่พวกเขาได้ลงมือฆ่าตัวประกันไปคนหนึ่ง ทางการก็ได้ส่งหัวหน้าหน่วยฟอสวันมารับมือ